สวัสดีครับ Petch Kala นะครับ วันนี้นะฮะก็จะมาพูดถึงเพลงไม่เห็นฝุ่นนะครับ ก็วิธีเล่นจริงก็ง่ายๆครับไม่ยากฮะก็เป็นเพลงนี้อยู่ในคีย์ E major นะครับ ก็วิธีใช้หรือวิธีคิดมันก็เป็น picking นะครับ ด้วยนะครับเข้ามาผสมกับเพลงที่เป็นเพลงร็อกนะครับ โดยใช้ อย่าง chord E เนี่ยที่ผมใช้ก็จะเป็นใช้เป็น E9 นะครับ เสียงที่ออกมามันก็จะเป็น ลองฟังกันดูนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ คือมันมีโน้ตตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็เลยจะเป็นโน้ต E9 นะครับ ก็คือเป็นตัว F sharp นะครับ ถ้าใครหลายคนลองไปเล่นนะครับนะฮะ ก็ลอง เอ๊ะ เหมือนมั่งไม่เหมือนมั่งอะไรนะฮะ ก็ลองดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ฟังนะครับ อย่างถ้าเป็น chord เข้าไปข้างในถ้าเป็น chord อื่นๆที่เป็น minor เนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัว minor 7 นะครับ วิธีเล่นนะครับ จะลองเล่นให้ฟังนะครับ ช้าๆแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็อย่างนี้นะถ้าเป็น chord E นะครับ เราก็จะใช้ E9 นะครับ พอ A ก็ใช้เป็น A9 นะครับ ถ้าเป็น G minor ก็ผมจะเป็น G minor 7 นะครับ G minor 7 โดยเล่นแค่ 3 เสียงนะครับนะฮะที่ เส้น 6 5 แล้วก็ 4 นะครับ ที่ chord มันนะครับ ทุกอย่างเป็นรูป chord ที่ใกล้ๆมือหมดเลยนะครับ ก็อันนี้เป็น intro นะครับ แล้วก็ในเพลงนะฮะ อันนี้เรามาดูโซโล่ ลองดูโซโล่นะครับ โซโล่ก็ไม่มีอะไรยากครับ มันก็เป็นโซโล่ในคีย์ E major นะครับ ก็ลองดูครับ มันก็เสียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ แค่นั้นนะครับ <laughs> นะฮะ ก็ วันนี้จบเท่านี้ครับ ลองไปเล่นดูฮะ